รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากรู้เรื่องจักรยาน เปิดดู Bike Guru
ไม่ว่าจะเสือหมอบซุปเปอร์เขาจักรยานแม่บ้าน fixed gear หรือ touring จักรยานอื่นๆเขาดูแลกันอย่างเราจะเลือกซื้อกันแบบไหนจักรยานที่เหมาะกับตัวเรา
โอ้ Bike Guru มีคำตอบ โอ้ร่างกายแข็งแรงเพราะเราปั่นโอ้ ลุยทุกเส้นทางไปด้วยกัน
เส้นทางไปด้วยกันนะอ่ะ
อ้าวอยากรู้เรื่องจักรยาน เปิดดู Bike Guru
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกบวสันต์บุญหนุนในรายการ Bike Guru ครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้จักกับเรื่องราวของจักรยาน ที่คุณนั้นอาจจะไม่เคยสัมผัสมาก่อนก็เป็นได้ครับคุณผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนั้นจักรยานนั้นมีบทบาทเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรามากมายเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานแม่บ้าน จักรยานเด็กเล็ก ๆ ที่ปั่นกันเล่นๆนะครับหรือแม้กระทั่งจักรยานที่ใช้ออกกำลังกายล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโดยรายการ Bike Guru ของเราจะพาไปเจาะลึกในเรื่องราวของจักรยานทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวครับและในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมครับไปรู้จักกับอีกหนึ่งวิทยากรของเรานะครับจะมาแนะนำในเรื่องราวของจักรยานตามเลยครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือคุณมนตรีคำสิงห์ครับวิทยากรจาก Bike Club นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มนตรีครับผมถามพี่นิดนึงว่าอย่างปัจจุบันนี้นะครับจักรยานในบ้านเราเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยกระแสจักรยานนี่โหแรงก็ว่าได้แล้วจริงๆแล้วบ้านเรามันเหมาะกับการขี่จักรยานไหมพี่
ครับ ใช่ครับ จริงๆบ้านเราก็เป็นประเทศประเทศหนึ่งนะครับที่เหมาะกับการปั่นจักรยาน
ครับ
นะครับเพราะว่ามีทั้งทางราบเรียบนะครับหรือว่าทางขึ้นเขา
ครับ
ทางริมทะเลอะไรพวกนี้ครับค่อนข้างที่จะครบในเรื่องของการปั่นจักรยาน
คือมีเส้นทางทุกสภาพเส้นทางเหมาะสำหรับการปั่นจักรยาน
ใช่ครับ
อืมนี่แสดงว่าอย่างบ้านเรานี้กระแสของจักรยานนี้มันเข้ามาได้ยังไงฮะ มากขึ้นกว่าเดิมไหม
มากขึ้นกว่าเดิมครับโดยเฉพาะช่วง สามสี่ ปีให้หลังนะครับ
ครับ
เรียกได้ว่า หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับเพราะว่าเรียกเรียกได้ว่าบ้านทุกหลังทุกทุกวันเนี้ย
อืม ครับ
มีจักรยานเป็น องค์ประกอบทั้งหมดเลย
คืออย่างน้อยต้องมีหนึ่งคันน่ะต่อบ้านน่ะ
ใช่ครับ เรียกว่าหนึ่งหลังหนึ่งคัน
อืม ครับ ครับผมแล้วความเหมาะสมในการที่เราจะมีจักรยานของเราแหละครับ
จักรยานก็ขึ้นอยู่กับประเภทการใช้งานนะครับ
อืม
อย่างเช่นอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น
ครับ
ใหญ่ๆได้เป็นหลายประเภท
ครับ
นะครับอย่างเช่นง่ายๆก็จะเป็นอย่างพวกแม่บ้านสมมติครับที่ใช้ปั่นจักรยานออกไปซื้อของนะครับลักษณะการทำงานก็จะเพื่อ
ครับ
จับจ่ายซื้อของมีตะกร้าการขึ้นลงง่ายสะดวกอะไรพวกนี้ครับก่อนที่จะพัฒนาไปเป็นพวกการที่ใช้ออกกำลังปั่นออกกำลังกาย
อืม ครับ
อะไรพวกนี้พวกนี้ก็จะมีรายละเอียดมากขึ้นไปอีกก็จะแบ่งเป็นประเภทย่อยๆประเภทโน้นประเภทนี้เยอะขึ้น
ครับผม อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นประเภทของจักรยานที่ที่เราใช้กันอยู่นะครับ
คือง่ายๆ เข้าใจง่ายคือเริ่มต้นแต่ละบ้านเนี่ยมันต้องมีจักรยานอย่างน้อยหนึ่งคันแล้วแหละ
อ่า ใช่ครับ
นะครับ อาจจะเริ่มต้นจากคุณลูกเริ่มหัดปั่นหัดปั่นจักรยานเป็นจักรยานเด็กๆนะ
อ่าใช่จักรยานสามล้อนะครับค่อยๆปั่น
อ่าอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจักรยานเหมือนกันนะ
ใช่ครับเป็นจักรยานเหมือนกัน
นะครับแล้วก็มีคุณแม่บ้านก็ต้องมีแหละจักรยานนะมีตะกงตะกร้าอะไรก็ว่ากันไปปั่นไป
ใช่ครับ ครับ
จ่ายสินค้าซื้อกับข้าวอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับ
จนพัฒนามาปัจจุบันนี้คือเป็นจักรยานสำหรับออกกำลังกาย
ใช่ครับ
นะ
เพราะว่าจักรยานพวกนี้ครับมัน เวลานำเข้ามาเนี่ยมันจะถูก ถูกเรื่องภาษีในเรื่องของการเก็บภาษีเป็นเครื่องออกกำลังกาย
ครับ
นะครับมันไม่ใช่เป็นเครื่องพาหนะธรรมดาทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้
อืม
มันจะมีรายละเอียดลงไปค่อนข้างลึกนะครับการปั่นเนี่ยมันจะต้องใช้
ครับ
ร่างกายส่วนไหนบ้างออกแบบมาเพื่อที่จะ ทำให้เรามีสุขภาพที่ดี
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นประเภท
แล้วแต่ละคนแน่นอนครับ ความชอบมันแตกต่างกันอยู่แล้วในเรื่องของการเลือกจักรยาน
ครับ
แบบนี้เราจะมีวิธีการเลือกยังไงให้เหมาะสมกับความชอบของเราบ้าง
อืมก็ก่อนอื่นก็ต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่า
ครับ
อย่างเช่น เราชอบแบบไหนเราชอบเป็นคนที่ชอบลุยไหมชอบไปในทางดินทางอะไรพวกนี้ครับจักรยานก็จะมีแบ่งเฉพาะไปอีกว่าอย่างเส้นทางแบบเนี้ยควรที่จะใช้จักรยานประเภทนี้ครับหรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบลุยเท่าไหร่แต่ชอบเรื่องความเร็วนะครับพวกนี้ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนะครับที่
อืม ครับ อืม อืม
ใช้ความเร็วอย่างเดียวนะครับ
ครับ
หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือชอบทั้งสองอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีอีกทั้งว่าสามารถที่จะลุยได้แล้วก็สามารถ
ครับทางเรียบก็ทางเร็วก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม จริงๆเราอยู่ที่อยู่ที่เราชอบ
ครับ
ว่างั้นเถอะ มันจะมีไหมครับ อย่าง เออเราเริ่มปั่นไปแล้ว ตอนแรกเราคิดว่าเราชอบสไตล์นี้แหละ
อืม
พอปั่นไปปั่นมา เออ ไม่ใช่ เปลี่ยนแนว
อืม
มีไหม
มีครับ
อืม
อย่างสมมุติว่าไปกับเพื่อนเนี้ย
ครับ
นะครับอย่างสมมุติว่าเราชอบแบบนี้เฮ้ยผมเป็นเพื่อนเราเฮ้ยเอาด้วยดินะครับแต่ว่าพอปั่นไปสักพักหนึ่งเราจะรู้ว่าอืมเราไม่ได้ชอบความเร็วอะ
ครับ ครับอืมอืมอืม อ่า
เราลองลดลงมาอีกได้ไหม
อ๋ออาจจะเน้นเป็นปั่นชิลบ้าง
ลองเปลี่ยนประเภทดู
ไม่ได้เร็วมาก
อ่าครับใช่ครับ
อาจจะเป็นปั่นแบบชอบแบบทางที่มันวิบากหน่อย
อืมใช่ครับ
อืม ไปถึงเมื่อเราเรียนรู้จักรยานรู้จักกับมันแล้วเราจะรู้เองว่าเราชอบอะไรแบบ
ใช่ครับ
อืม ครับ แล้วแบบนี้เรามีวิธีการ เลือกจักรยานไหม ว่าว่าแต่ละอย่างเราชอบแบบไหนเราเลือกแบบนั้นหรือเปล่ายังไงบ้าง
มีครับ ใช่ครับอย่างสมมุติว่าเรา เราชอบในเรื่องของการลุยมันก็จะเป็นเสือภูเขานะครับเพราะว่าเสือภูเขาเนี่ยมันก็จะเป็นรถลักษณะ ล้อใหญ่นะครับสำหรับลุยมีโช้คเพื่อรับแรงกระแทก
ครับ อืมฮึ
นะครับ ถ้าเทียบง่ายๆก็ เสือภูเขาก็เป็นเหมือนรถโฟร์วีลกระบะโฟร์วีลครับ
อ่า
ที่สามารถไปได้ทุกเส้นทาง
ครับ
นะครับขึ้นบนถนนก็ได้ทางเรียบก็ได้ทางดินก็ดีตัวนี้ครับนี่ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะย่อยของมันต่อไปอีกนะครับ
ครับ อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งอย่างถ้าชอบความเร็วทางเรียบอะไรพวกนี้ก็จะแบ่งออกเป็นอีกว่า ทางเรียบแบบไหน
ครับ
ทางเรียบขึ้นเขาไหม
ครับ
ทางเรียบที่อยู่ในโดมไหมเนี่ยครับทางเรียบเพื่อการแข่งขัน
ครับ อืม
นะครับทางเรียบเพื่อสำหรับต้านลมอะไรพวกนี้มันก็จะมีลักษณะย่อยของมัน
แบ่งเป็นจักรยานย่อยออกไปอีก
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ได้มี
ก็คือถ้าเกิดเราคุยง่ายๆคือมีสองอย่างวิบากกับทางเรียบ
ใช่ครับวิบาก
ง่ายๆแค่นี้เองนะฮะที่เหลือก็เราก็แยกตาม
อ่า
ประเภทออกไป
ประเภทอีกประเภทหนึ่งที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเขาเรียกว่ากลุ่ม city bike ครับกลุ่มปั่นในเมือง
ครับ
ปั่นออกกำลังกายรอบๆเมืองอะไรพวกนี้ครับ
อืม ครับผมคือไม่ได้เน้นของการออกกำลังกายแบบแข่งขันจริงจังแบบกีฬาเนี่ยไม่ใช่ขนาดนั้น
นี่ก็จะเป็นอีกประเภท ไม่ใช่ขนาดนั้น
อืมปั่นแค่อยู่ในเมืองไว้บ้างปั่นแบบสบายๆชิลๆได้ออกกำลังกายได้ปั่นชมเมือง
อืม ครับ
อะไรประมาณนี้
ประมาณนั้นครับ
ก็แยกได้เป็นสามประเภทง่ายๆก็ประมาณนี้
ประมาณ
นะครับแล้วจักรยานในชีวิตประจำวันอย่างนี้นะครับ
ครับ
เรามีแบ่งแยกออกมาไหมฮะ
มันก็จะมีเป็นของเรื่องจักรยานแม่บ้าน
กลุ่มนี้ก็คือเรียกว่าเป็นจักรยานแม่บ้านเลย
นะครับ ใช่ครับจักรยานแม่บ้านที่ใช้ในประจำวันไปซื้อของหน้าปากซอย
ครับ
นะครับซื้อส้มตำแล้วพวกนี้ก็ใส่ถุงมานะครับ
อ่าฮะมีตะกร้าง่ายๆ
แวะพูดคุยทักทายแต่งตัวยังไงก็ได้ใช่ไหมครับเอาที่สบายออกไปนะครับเพราะว่าพวกนี้มันขึ้นลงสะดวกสบาย
ครับ อ๋อ อ๋อ คือการแต่งกายมีส่วนส่วนเกี่ยวข้องด้วย
มีครับ
อืม นะครับ
ก็ตื่นมาก็ใส่กางเกงขาสั้นยังไม่ได้ล้างหน้าให้ออกไปซื้อหมูปิ้งหน้าปากซอยก่อน
ก็ปั่นจักรยานแม่บ้านไป
อ่าใช่ครับ
อ๋อเออก็แล้วแต่การใช้งานก็ว่าการไปนะครับแล้วอย่างจักรยานนี่นะครับเรา
การเข้ามา ใช่ครับ
เริ่มต้นง่ายๆคนที่เริ่มเรียนรู้จักรยาน บางคนบอกโอ้โหแค่จักรยานคันเดียวมันมีเรื่องราวอะไรให้เรียนรู้เยอะแยะเลยเหรอ เรียนรู้เยอะไหมครับจักรยาน
คือเยอะมากครับ
อืม
จากที่ใครๆคิดแค่ว่ามัน มันเป็นแค่ ใช้แรงถีบตัวเองนะครับใช้โซ่ในการขับเคลื่อน
ครับ ครับ
มีล้อแค่นี้แต่พอได้ศึกษาจริงๆมันมันจะมีเยอะมากรายละเอียดของมัน พูดเป็นวันก็ไม่หมดครับ
วันหนึ่งไม่จบนะฮะ
ในแต่ละประเภทใช่ครับ
เอาง่ายๆดีกว่าครับพื้นฐานความรู้ของจักรยาน
อืม
เรามารู้จักรยานแบบพื้นฐานก่อนแล้วกันบางคนก็แค่คิดว่าเออมีจักรยานอย่างที่พี่บอก
อืม
ปั่นไปธรรมดา
ครับ
อ่าจะรู้แล้วแค่นี้อ่ามีแฮนด์เบรก
ครับ
ปั่นล้อ ที่นั่งอ่านอะไรแค่นี้จริงแล้วมันมีรายละเอียดด้วยนะ
ใช่ครับรายละเอียด
ถูกไหมครับอ่าเรามารู้จักแต่ละประเภทเอ้ยแต่ละชิ้นส่วนของจักรยานกัน
อืม ครับ
ครับมีอะไรบ้างครับง่ายๆ
ได้ครับ ก็อย่างเอาเป็นคันโน้นไหมครับเพื่อมันจะคันแม่บ้านก่อนนะครับ
คันไหนครับ อ่าเริ่มจากคันแม่บ้านก่อน
จะได้เห็น
นะครับผมเข็นมาได้เลยไหมครับพี่
ได้เลยครับ
นะครับเอาละมาเลยเอาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะ
ครับ
ฟ้าบอ่ะคันนี้ก่อน
คันนี้ก็
คันนี้
รูปทรงก็เห็นได้ชัดเลยนะครับตะแกรงหน้าไว้ใส่ของ
ครับผม
นะครับอย่างเฟรมที่โค้งงอลงก็ขึ้นลงสะดวก
นี่แบบนี้ครับผม
นะครับ ใส่ชุดอะไรก็ได้ใส่ผ้าถุงขึ้นลงได้สะดวกเลย
ใส่ผ้าถุงกระโปรงกระโปรงอ่ะได้หมดขึ้นปุ๊บมานี้อ่าสะดวกครับผม
ได้หมดเลยใช่ครับ เนี่ยครับอย่างพวกนี้ก็จะเป็นจักรยานแม่บ้านนะครับ
อืม ครับ
ไอ้ส่วนประกอบที่สำคัญก็คือ อันดับแรกก็เป็นแฮนด์นะครับ
ครับอันนี้คือแฮนด์
ตรงนี้เขาจะเรียกว่าแฮนด์
ครับ
นะครับ แฮนด์โค้งบังคับง่ายนะครับ เข้าตัวหลังไม่ต้องงอมาก
อืม อื
นะครับ ปั่นสบายนะครับ
ม ครับ
แฮนด์ก็ทำหน้าที่เหมือนพวงมาลัยรถอะ
ครับ
บังคับซ้ายขวาบังคับทิศทาง
อืม
นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลัก
ครับ
นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ เบาะ
เบาะ
นะครับเบาะก็จะอย่างที่เรารู้กันอยู่ก็ใช้นั่งนะครับเบาะแม่บ้านก็จะใหญ่หน่อยมีความนุ่มนะครับ
ครับ อืม ครับ สบายนะครับอ่าฮะ
สบายนะครับอาศัยความสบายเป็นหลัก
ครับผม
ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเฟรมจักรยานนะครับ
นี่คือเฟรมจักรยานอันนี้เป็นเฟรมอะไรเอ่ย
ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นเฟรม chromoly ครับใช่ครับ
เหล็กไหมฮะ เหล็กหรือ chromoly ครับอันนี้
อันนี้จะเป็น chromoly หกร้อยครับ
อ๋อครับผมอืม
นี่ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะโค้งนะครับตัวเฟรมก็จะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเฟรมถ้ามันก็จะมีอีกหลายประเภทที่แยกออกไปอีก
ครับผม อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้อง ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาเรื่องของ
ครับผม
เบรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบรกละ
อ่าอันนี้ เบรก
นี่ครับ
ครับผมเบรก จริงแล้วเบรกก็มีหลายประเภทเหมือนกันนะ
หลายประเภทครับ
ครับผมอืมแต่นี้จักรยานแม่บ้านอันนี้คือง่ายๆเบรกอะไรฮะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า V เบรกหรือเบรกก้ามปูครับ
ครับ
ประเภทนี้
อืมนี่นะครับเบรก
นะครับก็จะ แค่บีบ
นะครับเบรกหน้านะครับของแม่บ้านนะครับอันนี้โอ้มี
ครับเบรกนะ อันนี้ก็จะเป็นบังโคลนนะครับ
ครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นบังโคลนเพื่อกันน้ำดีดนะครับเวลาลุยน้ำกันโคลนดีด
ครับ
เสื้อผ้าจะได้ไม่เปื้อนนะครับพวกนี้ก็จะเป็น
อืม
เหมือนเป็นรถพื้นฐานนะครับ
ครับ
ที่เราเราคุ้นตากันอยู่
ครับผมอ่าอันนี้รู้จักอันนี้บ้างครับอันนี้ล่ะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าบันไดถีบครับเป็นส่วนที่
นี่บันไดถีบ ที่ใช้ขาที่วางเท้าของเรานี่เอง
ที่วางเท้าของเรา ใช่ครับ
นะครับผมอันนี้ล่ะครับผมตรงนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เขาเรียกว่าจานนะครับ
อ่า
ครับ
นี่จานนะครับ
เขาเรียกว่าจานหน้านะครับ
อืมนะครับมีจานหน้านะครับอันนี้ง่ายๆคือโซ่
ส่วนนี้ ใช่ครับโซ่
นะครับโซ่อันนี้ครับ
อันนี้จะเป็น
ปัจจุบันปัจจุบันส่วนใหญ่ผมเห็นไม่ว่าจะเป็นจักรยานแม่บ้านหรือจักรยานอะไรก็แต่ จะมีเกียร์ส่วนใหญ่นะปัจจุบัน
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าเกียร์ก็จะช่วยทดแรงนะครับ
อืม
จะไม่ให้กล้ามเนื้อเราออกแรงมากเกินไป
ครับ
นะครับอย่างถ้าไม่มีเป็น fix เกียร์เป็นเกียร์เดียวเลยนะครับอย่างเวลาถ้าขึ้นเนินพวกนี้เราจะใช้กำลังขาเราเยอะมาก
ครับ
อย่างบางทีถ้าคนอายุเยอะเนี่ยครับมันก็จะส่งผลต่อหัวเข่า
ครับ
นะครับพวกนี้จะมาช่วยในเรื่องของการผ่อนแรง
อืมนะครับแม้แต่กระทั่งเดี๋ยวนี้จักรยานแม่บ้านเขาก็เริ่มมีเกียร์กันแล้วนะ
ใช่ครับมีเกียร์กันเยอะขึ้น
นะครับก็พัฒนามาถึงขนาดนั้นกันแล้วนะครับอ่ะอย่างนี้คือนี่จานหน้านะครับอันนี้คือจานหลังนะครับผมหรือยังไงเอ่ย
ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่าเฟืองหลัง
เฟืองหลัง
นะครับ
นะครับเฟืองหลัง
อันนี้ก็จะช่วยผ่อนแรง
นะครับก็มีบังโคลนหลังด้วย
บังโคลนหลัง
นะครับอันนี้ก็มีเสริม
เป็นตะแกรงหลัง
ตะแกรงหลังเผื่อใส่ของเพิ่มหรือคนนั่ง
นะครับ ใส่ตะกร้าใช่ครับ
ก็ว่ากันไปแบบนี้อันนี้คือลักษณะภายนอกธรรมดาที่ ที่เราเห็นเห็นกันกับจักรยานที่เป็นทั่วๆไปเริ่มต้นจักรยานแม่บ้านก่อนก็ว่าอย่างนั้นนะครับก็มีอุปกรณ์ในส่วนของอ่ะส่องแสงสว่าง
ครับ อ่าครับเพื่อความปลอดภัยนะครับก็จะมีไฟหน้า
มีไฟ นะฮะ มีสะท้อนแสง
แล้วก็ ไฟท้ายนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ติด
ไฟท้ายอะไรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์พื้นฐานของการที่เราเริ่มมีจักรยานซึ่งเมื่อก่อนนี้คนเรามองว่าแค่สองล้อปั่นธรรมดาก็จบนะนี่ไม่จบละ
ใช่ครับ ไม่จบครับ
นะครับไม่จบละนะฮะก็คือแม้กระทั่งจักรยานแม่บ้านมันก็จะมีเรื่องความปลอดภัยเป็น safety เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
ครับ
นะครับอันนี้คือมาเรียนรู้ในเรื่องของส่วนประกอบของจักรยาน
ครับ
อย่างเริ่มต้นนี่ครับเรา คนเริ่มต้นที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องราวของจักรยานเนี่ย
ครับ
ต้อง เริ่มต้นเรียนรู้ในเรื่องของอะไรบ้าง
อันดับแรกก็น่าจะเป็นเรื่องของว่า สภาพแวดล้อมที่เราอยู่อาศัยครับมันเป็นยังไงบ้างอันนี้คือพูดในเรื่องของการใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน
ครับ ครับ
นะครับบ้านเราไกลไหมระยะทางการเดินทางเท่าไหร่จำเป็นไหมว่าจะต้องใช้จักรยานที่มีเกียร์ หรือไม่จำเป็นที่จะต้องมีเกียร์ก็ได้
อืม ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเรานะครับ
อืม
สภาพแวดล้อมหรือว่า ลักษณะการชอบปั่นของเราการเดินทางของเราจะเป็นยังไง
ครับ
บางทีว่าอย่างสภาพแวดล้อมรอบบ้านเราเนี่ยเราไม่ค่อยได้ปั่นหรอก เราก็จะมีจักรยานอีกคันหนึ่งเอาใส่รถแล้วก็ไปปั่นที่อื่น
อื
นะครับอันนั้นก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนก็เลือก
ม อืม
ส่วนใหญ่ก็ถ้าสรุปก็คือขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัว
ครับผมครับการที่เราเลือกจักรยานดูสภาพแวดล้อมของบ้านเราก่อนด้วยว่าเส้นทางของบ้านเราเป็นยังไงด้วยสำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ สำคัญครับ
นะครับแล้วอย่างวิวัฒนาการของจักรยานกว่าจะมาถึงปัจจุบันในบ้านเราเนี่ย
ครับ
มันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับคือพูดง่ายๆคือเมื่อก่อนเนี่ย เท่าที่จำได้จริงๆแล้วจักรยานเขามีปั่นมานานมากนี่แหละแต่บ้านเราเนี่ยผมว่ามันเพิ่งจะเริ่มแรงๆกระแสแรงๆเนี่ยไม่เกินสามปีที่ผ่านมา
นานมากครับ ใช่ครับ
ครับมันพลิกมาได้ยังไงฮะมันมันมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง
พลิกมาก็ส่วนใหญ่ก็คือคนที่มีชื่อเสียงนะครับเริ่มมาหันมาปั่นจักรยานกันเยอะขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างเรื่องของ ทุกวันนี้สภาวะโลกร้อนหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เห็นผลค่อนข้างชัดไปในทางที่แย่ลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเริ่มหันมาสนใจเรื่องของจักรยานมากขึ้นที่ลดการใช้พลังงานนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการ
ครับ อืมฮึ อืม
ปั่นเพื่อสุขภาพตัวเอง
ครับ
นะครับปั่นออกกำลังกายอะไรพวกนี้
อืมฮึอืมฮึ
ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะมาแรงเรื่องของการออกกำลังกายนะครับแล้วก็มี
ครับ
อาจจะเลยไปถึงเรื่องของเป็นแฟชั่น
อื
นะครับ
ม
พวกนี้มีส่วนในการทำให้วงการจักรยานมันพลิกขึ้นมาได้ได้เร็วขนาดนี้
ครับ ครับผมแล้วเรื่องของการออกกำลังกายนี่สนใจมากครับคือมีหลายคนบอกว่าปั่นจักรยานแล้วสุขภาพแข็งแรงขึ้น ดีขึ้นยังไงบ้างครับแค่ปั่นการปั่นสองล้อแค่นี้ผมก็ดูแล้วบางทีก็ก็ไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม ครับ
มันดูแลในเรื่องสุขภาพเรายังไงบ้าง
ก็ ขอยกตัวอย่างของเพื่อนแล้วกันนะครับเพื่อนเป็นเมื่อก่อนก็รูปร่างใหญ่อ้วนนะครับแล้วก็
ครับ อืมฮึ
มีเบาหวานเข้ามานะครับแล้วเขาก็ไปตรวจเลือดก็เบาหวานก็ขึ้นหมอก็เลยบอกว่าให้ไปออกกำลังกายดู
ครับ อืม อืม
นะครับด้วยน้ำหนักเขาที่เยอะเขาก็เลยเลือกจักรยานนะครับ
อืม
เขาปั่นได้ปีหนึ่งเขาไปตรวจเลือดอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่าไอ้น้ำตาลในเลือดนี่มันลดลง
อืม
นะครับซึ่งถ้า จะย้อนกลับไปก็คือว่าการปั่นจักรยานเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแอโรบิกใช่ไหมครับที่ทำให้หัวใจมีการสูบฉีดเลือดค่อนข้างสูง
ครับ อืมอืม
นะครับ แต่ว่าก็ต้องปั่นในลักษณะ สามสิบ นาทีขึ้นไป สี่สิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ยิ่งมีการควบคุมอาหารด้วยอะไรพวกนี้ครับนั่นก็จะยิ่งทำให้สุขภาพเราดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อืมครับผมแต่เริ่มต้นนี่ผมเคยปั่นตอนผมเริ่มต้นนี้นะครับถ้าพูดตรงๆเลยนะการเริ่มต้นปั่นระยะยาวนะ
ครับ
เราไม่เคยปั่นปกติเราปั่นอย่างที่อย่างที่พี่บอกว่าเริ่มต้นคือปั่นจักรยานไปใกล้ๆไปตลาดไปซื้อของปั่นเล่นธรรมดาไม่เคยปั่นระยะยาวทางไกล
ครับ ครับ
พอเริ่มปั่นทางไกลปุ๊บมาสิ่งที่ตามมามันมันเริ่มต้นคือแน่นอนการออกกำลังกายที่เราไม่เคยอ่ะมันก็จะปวดตัวปวดบั้นท้ายบ้างอะไรปวดหลังบ้างอะไรแบบนี้ครับถ้าเกิดเราทนฝืนต่อไปเนี่ยเราจะสามารถ
อืม
ปั่นต่อไปได้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ส่วนใหญ่นะครับปัญหาแรกๆของการปั่นจักรยานพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัว
ครับ
นะครับก็ แต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของการป้องกันนะครับอย่างเช่นเลือกจักรยานให้ถูกกับ
อืม
ลักษณะของตัวของแต่ละบุคคลนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนช่วย
อืม ครับผม
นะครับหรือว่าอุปกรณ์บางชิ้นที่จำเป็นอย่างเรื่องการเจ็บก้นเจ็บอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีเรื่องของกางเกงที่จะเข้ามา support ครับพวกนี้มันจะช่วยแต่ว่า
อืม อืม
ด้วยการออกกำลังกายครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ยังไงก็คือต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องอาศัยความอดทน
อืมอืม จริงๆแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่เฉพาะจักรยานอย่างเดียวนะจะ
ใช่ครับ
กีฬาประเภทอื่นเหมือนกันการต่อให้เป็นการออกกำลังกายเหมือนคนเล่นฟิตเนสผมดูแลวจะเล่นกล้ามให้กล้ามขึ้นเนี่ยนะแรกๆที่โอ้โหทรมานมากเจ็บร่างกายมากแต่พอไปเรื่อยๆแล้วมันอยู่ตัวแล้วสภาพร่างกายมันก็ดีขึ้นตามลำดับจักรยานก็เหมือนกัน
อืม อืม ใช่ครับ เหมือนกัน
นะครับปัจจุบันนี้คนที่หันมานิยมปั่นจักรยานเนี่ยเท่าที่มุมมองพี่อยู่ในแวดวงของจักรยานเนี่ยนะพี่ว่าคนเราเริ่มปั่นเพราะอะไร
คนเริ่มปั่นเพราะว่าเพื่อนปั่นนะครับ แล้วก็อันดับที่สองก็คือเริ่มหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับอย่างถ้าอย่างเราเห็นง่ายๆก็คือว่าอย่างใน
ครับ
Facebook นะครับเพจส่วนตัวของแต่ละคนก็จะเริ่มโชว์รูปร่างตัวเองนะครับ
ครับ อืม
โชว์ผิวพรรณหน้าตานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องพวกนี้มันสำคัญมันทำให้คนหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการปั่นจักรยานเองเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าดาราหลายคนก็มาปั่นจักรยานกันมากขึ้น
อืม ครับ อืมอืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนหันมาสนใจ
อืมอืมครับถ้าเกิดจะแนะนำแล้วก็เชิญชวนให้คนมาปั่นจักรยานนะปัจจุบันนี้นะครับผมว่ากระแสของจักรยานมามันเพิ่มมาขึ้นแล้วแต่จักรยานมันมีใน
ครับ
มันมีหลากหลายมาก
ครับ
ครับเริ่มต้นเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากจักรยานอะไรดีครับ
เริ่มต้น
เริ่มเริ่มต้นจากอะไรก่อน
เริ่มต้นจาก คือถ้าจะให้พูดตรงๆครับก็ถามตัวเองว่าอยากปั่นจริงไหมนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มกันที่เสือภูเขาก่อน นะครับ อันนี้เหมือนกับเป็นเป็นการลองเชิงว่าเราจะปั่นจริงไหมนะครับ
อืม ครับ
ตัวในราคาระดับต้นๆนะครับ
อืม
พอปั่นไปแล้วก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราชอบแบบนี้มากกว่า
ครับ
เราก็จะค่อยๆย้ายไป อีกประเภทหนึ่ง
อืมอืม
นะครับ ก็คือว่าเริ่มต้นเอาที่มันอเนกประสงค์ปั่นไปได้ทุกทางปั่นไปร่วมกับเพื่อนได้ ไม่ถูกทิ้ง
อืม
เยอะนะครับ
ครับมีไม่มีไม่ถูกทิ้งเยอะด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออเพราะเดี๋ยวอ่าสมมติเรากลุ่มกลุ่มเขาปั่นกันมานานแล้วเราปั่นมาที่หลังเริ่มเนี่ย
อ่าครับ
บางทีเพื่อนมันไปนู่นแล้ว
ครับ
เราอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ใช่ครับ
เหงาอย่างเหงาทำให้เกิดเราท้อแท้เราไม่กล้าไม่อยากที่จะปั่นต่อแบบนี้มีส่วนใช่ไหม
อ่าใช่ครับมีส่วนครับ
อืมเพราะฉะนั้นการปั่นจักรยานเริ่มต้นนี่คือมันน่าจะเริ่มจาก อะไรดีอะพี่อย่างนี้คือความชอบกลุ่มเพื่อน
อืม
หรือว่า
ก็ทั้งสองนะครับ
อะไร
ทั้งความชอบแล้วก็กลุ่มเพื่อน
ครับ
นะครับอย่างกลุ่มเพื่อนนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับ
ครับ
จะเป็นส่วนที่ชวนให้เราดึงออกมาปั่นจักรยานมากขึ้น
อืมอืมอืม
อย่างเฮ้ยวันนี้ไปสนามนี้ไหม สนาม
อืม
ไป ไปขับไหม มาโน่นมานี่ไหม
ครับ
คนที่ไม่อยากอย่างว่าเฮ้ยลองไปดูนะครับ ว่าลองไปดูว่าเฮ้ยเห็นเพื่อนปั่นเฮ้ยเอาด้วย
อืม
อ่ามันก็จะเริ่มซึมทีละนิดทีละนิด
ครับ
นะครับ เพราะว่าฉะนั้นเพื่อนมีส่วนสำคัญในการที่จะปั่น
อืม ครับ หนึ่งเพื่อนละนะฮะสองก็คือถ้าสำคัญจริงแต่ผมว่าน่าจะน่าจะเริ่มต้นที่มองที่ตัวเราก่อนว่าเราชอบอะไรมันอยากจะปั่นจริงไหมดีกว่า
ครับ ครับ ใช่ครับ
บางทีอย่างที่พี่บอกปัจจุบันในการปั่นมันก็มีกระแสของแฟชั่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับเริ่มต้นจากแฟชั่นคนฮิตปั่นกันปุ๊บเราปั่นกันไปตามแฟชั่นแบบนี้มันมีโอกาสที่มันจะยืนยาวไหม
คือส่วนใหญ่นะครับ ใครที่มาปั่นจักรยานเนี่ย จะไม่ค่อยเลิก ไม่ว่าจะเข้ามาในแบบไหน
อืม ครับ
นะครับหรือไม่
ไม่ว่าคุณจะปั่นตามเพื่อนปั่นแฟชั่นปั่นลดน้ำหนักหรืออะไรแล้วแต่พอเริ่มปั่นแล้วจะติด
อ่า มันจะติดครับ
อืม
จากเริ่มแรกที่จะเริ่มบอกเฮ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาตัวนี้แหละ ปั่นใกล้ๆไปตลาดกลับมาบ้าน
ครับ
มันจะเพิ่มระยะไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดซึ่งมันเป็นเรื่องเรื่องที่แปลกของจักรยานเหมือนกัน
อือฮึ เป็นเสน่ห์ของจักรยาน
ใช่ครับ เป็นเสน่ห์ของจักรยาน
เริ่มต้นเนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากน้อยๆก่อน
ครับ เรื่อง
ปั่นระยะใกล้ๆเอาจักรยานแค่นี้พอฉันไม่ได้ปั่นเยอะ
อืมครับ
อ่าตัวนี้แหละอ่าพอซื้อไปพอเริ่มปั่นปุ๊บแหมเหมือนร่างกายมันพัฒนาขึ้น
ใช่ครับ
ศักยภาพมันแข็งแกร่งขึ้น
ใช่ครับ
ก็ไกลหน่อยเปลี่ยนจักรยาน
เปลี่ยนจักรยาน
ปุ๊บพอเริ่มไกลไม่ถัดไม่พอแล้วคราวนี้ก็ต้องเปลี่ยนจักรยานอีก
ครับ
ครับผมสามารถซื้อจักรยานทีเดียวเลยแบบไม่ต้องเปลี่ยนเลยได้ไหม
อืม ค่อนข้างยากครับ เพราะสุดท้ายเราก็จะต้องมาเปลี่ยน
ค่อนข้างยาก
เพราะว่าคือส่วนใหญ่คนที่
อืม
จะตัดสินใจซื้อจักรยานแพงทีเดียวเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้คันนั้นเป็นคันแรก
อืมฮึ
มันจะต้องเริ่มมาจาก เป็นขั้นๆนะครับเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาชอบตัวนี้แหละเขาชอบแบบนี้แหละ
อืมฮึ ครับ อืมฮึ
เขาถึงจะได้ซื้อไอ้ตัวต่อไป
ก็จะพัฒนาจักรยานไปตามศักยภาพของเรา
ใช่ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าคนบอกอ้าวโอเคฉันอยู่แค่นี้แหละฉันโอเคพอใจเท่านี้แหละปั่นเท่านี้ตลอดก็ก็แล้วแต่
ครับ
ตัวนี้ไปนะครับนี่คือมันคือเสน่ห์ของจักรยานนะครับที่ผมว่าหลายคนนั้นถ้ายังไม่เคยลองปั่นเนี่ยก็น่าจะมาลองปั่นเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วจริงๆแล้วอย่างมุมมองของพี่ เสน่ห์สำคัญของจักรยานในมุมมองของคนที่อยู่ในแวดวงของจักรยานเนี่ยที่พี่อยู่จักรยานพี่ก็ต้องชอบจักรยานรักจักรยานแล้วแหละนะครับของพี่นี่คืออะไรครับ
ครับ ครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องมิตรภาพอะครับสังคมคนจักรยานเนี่ยค่อนข้างน่ารัก
อือฮึ
จะปั่นไปไม่รู้จักกันปั่นไปบ้านนี้ผ่านหมู่บ้านนี้ก็คือถ้าเจอกันว่าเฮ้ยปั่นจักรยานมา
ครับ
ก็จะเรียกกินข้าวก็เรียกอะไรกันนะครับทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
อือฮึ อือฮึ
หรือแม้กระทั่งว่าเจอขับรถไปแล้วเราเจอจักรยานเสียอยู่แต่เราเป็นคนปั่นเราก็จะจอดแล้วก็
ครับ
บอกเฮ้ยเป็นไรเรื่องจักรยานอะไรเราพร้อมจะช่วยเหลือเต็มที่นะเพราะฉะนั้นเรื่องของมิตรภาพแล้วก็เรื่องของน้ำจิตน้ำใจของคนปั่นจักรยานเนี่ย
อืม อืม ครับ
ค่อนข้างที่จะน่ารักผมเลยประทับใจในเรื่องในเรื่องเหล่านี้
อืม อืมครับอย่างอ่าอย่างของพี่พี่มนตรีเนี่ยอยู่กับจักรยานเนี่ยมานานแล้วหรือยัง
ก็ เป็นเกือบยี่สิบปีแล้ว
เกือบยี่สิบปีเหรอครับ
ถ้าปั่นจักรยานจริงจัง
ปั่นจริงจังแบบยี่สิบปีเหรอครับ
ครับ
นะครับอะไรที่ที่ทำให้พี่อยู่กับจักรยานมาได้ถึงยี่สิบปีเริ่มต้นพี่เริ่มต้นยังไง
ผมเริ่มต้นที่ เสือภูเขาอะครับเพราะว่าอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเจอแล้วก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าเฮ้ยปั่นเสือภูเขาเนี่ยปั่นข้ามจังหวัดได้ผมรู้สึกว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอโกหกหรือเปล่า
ครับ อือฮึ
ก็เลยซื้อจักรยานเสือภูเขาคันหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็เลยเริ่มปั่นตั้งแต่วันนั้น
อันนี้ย้อนไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะ
ใช่ครับ
ครับ
สิบปีที่แล้ว
ตอนนั้นยี่สิบปีที่แล้วนี่คำว่าจักรยานเสือภูเขาเคยได้ยินแหละแต่ว่าคนปั่นจริงจังหรือเริ่มต้นยังไงคือยังไม่ยังไม่เท่านี้
เคยได้ยิน ยังไม่เท่านี้
แต่ก็มีกลุ่มของคนที่ที่เขาเล่นเขาของเขาปั่นกันอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับมี
นะครับเริ่มต้นจากเสือภูเขาก่อนเลยแล้วเป็นยังไงครับพี่ตอนนั้น
เริ่มจากเสือภูเขา เริ่มจากเสือภูเขาก็ ก็ปั่นทุกวันนะครับ
ครับ
ปั่นแล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันต่างจากจักรยานที่เรารู้จักมาจริงๆ
อือฮึ
ปั่นจากต่างจากจักรยานแม่บ้าน
ครับ
เพราะว่าโอ้มันมีเกียร์ให้เล่นเราสามารถขึ้นเนินได้สูงกว่าจักรยานแม่บ้านเราออกแรงน้อยกว่า
อืม
มันก็เลยทำให้เราชอบแล้วก็เลือกที่จะใช้ในชีวิตประจำวันมาโดยตลอด
ครับคือเริ่มต้นพี่เป็นเสือภูเขามาก่อน
ครับ
ครับตลอดยี่สิบปีพี่เป็นเสือภูเขาอย่างเดียวไหมหรือว่าพัฒนาเป็นอย่างอื่นไหม
ไม่ครับพัฒนาเป็นอย่างอื่น
อืมอะไรที่ที่ทำให้แบบเออเราอยู่ได้มาถึงยี่สิบปีที่ผ่านมา
ในเรื่องของจักรยานใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือว่าก็อย่างที่เล่าไปว่าเราก็
ไม่ไม่เปลี่ยนเลยไม่เปลี่ยนจะไปชอบอย่างอื่นเลยฮะหรือยังไงเออมันมันเสน่ห์ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ก็ ใช่ครับเพราะว่าอย่าง อย่างบางทีเนี่ย เบื่อรถติดนะครับ
ครับ
คือจักรยานถ้าเรามีเส้นทางที่โอเคนะครับเลือกหาเส้นทางเองเลยครับมันจะไปเชื่อมต่อหลายๆซอยแล้วเราจะไปถึงจุดหมายได้เร็วกว่าแค่นั้นเอง
อืมฮึ อืม
คือเราไม่ต้องเบื่อกับการนั่งรถแบบ กี่โมงกี่โมงแล้วจะไปถึงทักที
กี่โมงแล้วอะไรอย่างนี้อันนี้เราปั่นเรารู้เวลาของเราถึงจุดหมายปลายทางตามเวลาอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับและนี่ครับคือเรื่องราวของจักรยานนะครับที่วันนี้ครับเป็นการเริ่มต้นส่วนหนึ่งนะครับจากพี่มนตรีมาบอกเล่าเรื่องราวของประสบการณ์ของคนที่ปั่นจักรยานแล้วก็อยู่ในแวดวงของจักรยานมากว่า
ใช่ครับถึงแน่นอน
ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว
ครับ
นะครับเสน่ห์ของจักรยานเป็นยังไงใครมาปั่นแล้วรับรองว่าแน่นอนครับติดใจและอยากจะปั่นต่อไปเรื่อยๆเพิ่มระยะทางให้มันไกลขึ้นไปเรื่อยๆสุขภาพของคุณก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองครับซึ่งในวันนี้ครับผมก็มาบอกเล่าในเรื่องของความรู้จักกับจักรยานการเริ่มต้นของจักรยานเรามารู้จักกันว่าจักรยานนั้นมีจุดเริ่มต้นที่เราจะอยากจะเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นยังไง
ครับ
อุปกรณ์ต่างๆภายในจักรยานนี่นะฮะมันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้ครับเราก็ได้พี่มนตรีนี่แหละครับมาแนะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับขอบพระคุณพี่มนตรีมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้ครับรายการ Bike Guru หมดเวลาลงแล้วครับพบกับรายการ Bike Guru ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ครับผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากรู้เรื่องจักรยาน